กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเจ้าหมูตัวหนึ่ง ชื่อว่าหมูม่วง หมูม่วงขยันขันแข็งมาก ตื่นแต่เช้าทุกวันไปทำนา ปลูกข้าวเอง พรวนดินเอง รดน้ำเอง เหนื่อยก็ไม่บ่น เพราะหมูม่วงเชื่อว่า ข้าวทุกเม็ดมีค่า เพราะเราลงแรงปลูกเอง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน มีเจ้าหมาตัวหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าด่าง เจ้าด่างไม่ทำอะไรเลย วันๆเอาแต่นอนกลางแดด แต่พอหมูม่วงเกี่ยวข้าวเสร็จ เจ้าด่างก็มาขอแบ่งกิน หมูม่วงยิ้มแล้วพูดว่า ข้าวนี้เราปลูกเองด้วยความเหนื่อยยาก ถ้าอยากกินด้วยกัน วันพรุ่งนี้ไปทำนากับเรานะ เจ้าด่างอึ้งไปนิดหนึ่ง ก่อนจะตอบว่า ตกลง พรุ่งนี้ฉันจะไปช่วย วันต่อมาเจ้าด่างตื่นแต่เช้า ตามหมูม่วงไปทำนา ทั้งเหนื่อยทั้งเปื้อนดิน แต่พอเห็นข้าวงอกขึ้นมา เจ้าด่างก็ยิ้มกว้าง นี่เราปลูกข้าวได้จริงๆ นะ เมื่อถึงเวลาเกี่ยวข้าว หมูม่วงกับเจ้าหมาด่าง แบ่งข้าวกันคนละครึ่ง และตั้งแต่นั้นมาทั้งสองก็ช่วยกันทำนาทุกปี ข้าวอร่อยขึ้น เพราะปลูกด้วยแรงใจและมิตรภาพ ข้อคิดของนิทานเรื่องนี้ การทำงานร่วมกันทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้มา และมิตรภาพดีๆ เกิดขึ้นได้เสมอจากการแบ่งปันและลงมือทำร่วมกัน